ก็หลังจากที่หยอดน้ำกรดเสร็จนะครับผมกรีดยางจากกลับจากสวนยางเวลานี้ก็ประมาณสี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่มก็กลับ ตอนมืดๆนะครับผมมืดๆเปลี่ยวๆ หน่อยนึง ก็อาจจะวังเวงนิดนึงนะครับผมแต่ก็ความเคยชินเนาะ แต่สำหรับท่านที่ ไม่เคยมานี่ก็จะรู้สึก เปลี่ยวๆนิดนึงนะครับเนี่ย ทางก็ลำบากเหมือนเดิม ถนนหนทาง ลำบากมากๆ แต่ก็ ด้วยความจำเป็น ของงานแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ก็เลยต้องมาทำมาหากิน การทำมาหากินของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับผมบางครั้งก็ สบายอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ ถูกใจอีกอย่างหนึ่งบางครั้งก็ ลำบากอีกอย่างหนึ่งแต่ก็สบายใจอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ แต่ก็ทำงานเหมือนกันนะครับเนาะ แต่ผมก็จะอันนี้ก็มากับแฟนนะครับสองคน ตากล้องก็เป็นแฟนตอนท้าย จากสวนยางไปถึงธนาไปถึงถนนคอนกรีตก็ประมาณสัก กิโลกว่าเกือบสองกิโลนะครับเนาะก็จะ ทางก็จะคดเคี้ยวก็เปลี่ยวๆหน่อยนึงเนาะ อันนั้นก็มีแต่ป่าลำไยแล้วก็ทุ่งนาข้าว เงียบๆนิดนึง ยิ่งดึกยิ่งเงียบครับ อันนี้ก็จะมีสระน้ำให้ดูนิดนึง ทางก็ลำบากเหมือนเดิม ใครไม่รู้กรีดยางข้างบน ก็มีเพื่อนร่วมอาชีพกรีดยางด้วย ส่วนเราก็ได้เวลากลับบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ ตีสามกลับมากรีดใหม่ นะครับเนาะตีสามก็กลับมากรีดใหม่ แล้วก็อีกสักประมาณสัก ห้าร้อยเมตรก็น่าจะถึงถนนคอนกรีตนะครับ จากถนนคอนกรีตเข้าหมู่บ้านอีกก็ประมาณกิโลกว่า ทางมันไม่ไกลนะครับแต่ว่ามัน มันทางมันมันไปลำบากครับมันเลยดูเหมือนไกลเอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ อะไรวะ โอ้โอ้ โอ้ ค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อยนึงครับ สำหรับ อาชีพของผม อันนี้ก็ทุ่งนาเขา นาข้าวครับ เสียงกบเสียงเขียดไม่มีนะฝนไม่ตก ใกล้แล้วครับผม ใกล้ถึงจุดหมายแล้วจุดหมายของเราก็คือถนนคอนกรีต ก็ขอขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับคนทำมาหากิน หาเช้ากินค่ำครับขอบคุณครับ